การนั่งสมาธิให้พากันนั่งขัดสมาธิ ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งคนเฒ่าคนแก่ การฟังธรรมนั้นถ้าเรานั่งสมาธิภาวนาไปด้วยมันจะได้รับความสงบดี การนั่งสมาธินั้นให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายตั้งตัวให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา ไม่ต้องพูดกัน กายก็อยู่ในท่าสงบวาจาก็อยู่ในท่าสงบ ใจ ก็เรียกว่าสงบภาวนาพุทโธพุทโธในใจอยู่ ให้ใจมีความสุข วันนี้วันเราท่านทั้งหลายได้มาทำบุญสุนทาน ทอดผ้าป่าในถ้ำผาปล่องนี้ บุญกุศลส่วนอามิสบูชาสำเร็จลุล่วงไปแล้ว ตอนนี้ไปก็เรียกว่าบุญกุศล ในการฟังธรรม ในการนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานี้ เป็นอุบายธรรมอันสำคัญ เพราะว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้น วันคืนเดือนหกเพ็ญ เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ใต้ร่มไม้โพธิ์นั้น พระพุทธเจ้าของเราพระองค์นั่งขัดสมาธิ ใต้ต้นไม้โพเรียกว่าลุกขมูลร่มไม้ในป่าในที่เงียบที่สงัด และสถานที่เรานั่งภาวนาวันนี้เดี๋ยวนี้ก็ เป็นป่าเขาลำเนาไพรให้ชื่อว่าถ้ำผาปล่อง จะได้ยินเสียงนกร้อง สัตว์ป่าร้องให้ปรากฏการอยู่ สถานที่เช่นนี้แหละเป็นสถานของพระพุทธเจ้า ทรงรับรองยกย่องสรรเสริญว่า อรัญญกตานังวาอยู่ในป่าเงียบสบายใจดี ลุกขมูลกตานังวาอยู่ลุกขมูลล่มไม้ เย็นตาเย็นใจดีภาวนาพุทโธในใจ ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา คือขณะนี้แม้มันจะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขึ้นภูเขาบ้างก็อดทนเอา เวลามีความทุกข์ก็ไม่ต้องบ่นให้อดทนเอาท่านว่างั้น ชื่อว่าเป็นคนมีขันติความอดทน ขันติทีรัสลังกาโลขันติเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ไม่ว่าภิกษุสงฆ์สามเณรญาติโยมถ้ามีความอดความทนแล้ว ยอมเป็นไปเพื่อบุญบารมี ยังจิตใจของเราให้ดีเจริญก้าวหน้า เพราะว่าในโลกที่เรามาเกิดอาศัยอยู่นี้ เป็นสถานที่ชั่วคราว ชั่วบารมีธรรมเรายังไม่แก่กล้ายังไม่ถึงซึ่งนิพพานก็มาเกิดมาตายอยู่อย่างนี้แหละ เมื่อเราบำเพ็ญทานรักษาศีลห้าศีลแปดไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งกรรมฐานภาวนา บารมีแก่กล้าก็คือจิตนั่นแหละมันแก่กล้าสามารถอาจหาญ ถ้าบารมีไม่แก่กล้าก็ขึ้นมาถ้ำผาปล่องนี้ไม่ถึงเพราะว่าการขึ้นภูเขานั้น เป็นการลำบาก แต่ว่าเราเพียรพยายามก้าวขึ้นมาทีละน้อยละน้อยผลที่สุด เราท่านทั้งหลายก็ขึ้นมานั่ง ในสถานที่เงียบสงัด ที่วิเวกภาวนาเหมือนกับว่าเราไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ในเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้านั้นเมื่อท่านมีชีวิตจิตใจอย่างคนเรายังไม่แตกดับนั้น ใครไปมาหาสู่ก็ได้กราบได้ไหว้พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านั้น ท่าน ประสูติเกิดประเทศอินเดียแต่ว่าในโลกมนุษย์ท่านก็เสด็จไปทั่วไป จนถึงเทวโลกพรหมโลกไปโปรดพุทธมารดาจำพรรษาที่ตาวติงสา นั่นก็คือว่าบนฟ้าบนสวรรค์พระพุทธเจ้าก็ไปได้ แม้เมืองไทยแขกอินเดียกับเมืองไทยไม่ไกลเท่าใดนัก ขนาดนี้ก็เรียกว่าท่านเสด็จมาโปรดทางนั้นแต่สมัยนั้นพวกเราจะมาเกิดเป็นคนหรือยังไม่ได้เกิดก็ไม่รู้ และอย่างในเขตอำเภอแม่ริม มีพระบาทสี่รอย พระบาทสี่รอยนั้นก็คือว่าในโลกเหล่านี้ ตั้งแต่พระพุทธเจ้ากุกุสันโธมาตรัสก็มาเหยียบไว้รอยหนึ่ง พระพุทธเจ้าโกนาคมโน มาตรัสก็มาเหยียบทับไว้นั้นหนึ่ง พระเจ้ากัสสปะ กัสสโป มาตรัสก็มาเหยียบไว้พระเจ้าโคตโมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตโมเดี๋ยวนี้ ก็มาเหยียบประดิษฐานไว้ แสดงว่าประเทศไทยเมืองไทยของเรานี่แหละ พระพุทธเจ้าก็เสด็จมาโปรด มาสั่งมาสอนตั้งสี่พระองค์ ผ่านมาทางนั้น ฉะนั้นเราอย่าลังเลสงสัยในการปฏิบัติบูชาภาวนาทำบุญทำทานให้เต็มกำลังความสามารถ เพราะว่าบุญนี้เพิ่นว่าผู้ใดทำผู้นั้นก็ได้ผู้ใดไม่ประกอบไม่กระทำก็ไม่ได้ ส่วนบุญภาวนายิ่งเป็นของสำคัญ บุญภาวนานี้คือให้เราเอาพุทธคุณเป็นอารมณ์ หมายถึงเอาพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ในใจของเราอยู่เสมอๆอย่าได้ประมาท เพราะการเกิดมาในโลกนี้ถ้าเรามองในทางแง่หลง ก็ว่าโลกนี้เป็นความสุขเป็นความสบายถ้ามองในแง่ ดี โลกนี้นั้นไม่ใช่เป็นเป็นที่น่าอยู่มีภัยอันตรายต่างๆนานา ชีวิตของคนเราก็ ล่อแหลมต่อภัยอันตราย นับว่าโลกเรานี้ไม่ค่อยจะเป็นที่น่าอยู่เท่าใดนัก ถ้าเราอยู่เพื่อทำบุญให้ทาน อันนี้ก็ดี อยู่เพื่อรักษาศีลห้าศีลแปดนี่ก็ดี อยู่เพื่อ ฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์ให้ได้ทุกคืน แล้วก็ให้นั่งสมาธิภาวนาเอาขาขวาทับขาซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย เอาใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในใจของเรานั่นแหละ จนจิตใจสงบระงับตั้งมั่น เมื่อใจสงบระงับตั้งมั่นแล้วทานก็มารวมอยู่ที่ใจสงบตั้งมั่นนี้ ศีลก็รวมลงไปที่จิตใจสงบระงับตั้งมั่นนี้ ปัญญาวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนาที่เรายังไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็จะรู้จะเข้าใจขึ้นมาในจิตใจของเรา นี่แหละ ไม่ได้มีอยู่ในที่อื่น แต่ว่าเราต้องตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำในหลักศีลธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนานึกน้อมเจริญไว้ แม้ที่เรายังไม่มองไม่เห็นก็ตามถ้าเราทำไปทุกวันทุกคืนไม่ประมาท สิ่งที่เราทำอยู่เสมอนั่นแหละ ท่านให้ชื่อว่าการปฏิบัติ เมื่อมีการปฏิบัติบูชาภาวนาอยู่ที่ไหน ที่นั้นแหละจะเป็นที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในธรรมปฏิบัติ เพราะว่าพระธรรมวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เมื่อพระองค์ จะเข้าสู่นิพพานพระองค์ก็ประดิษฐานไว้ ว่าให้ศาสนาพุทธที่เราได้ตรัสไว้นี้ ให้อยู่ต่อไปหลังจากพระองค์นิพพานแล้วอีกห้าพันปี เราก็มาเกิดในสัตว์ระยะที่อยู่ในเขตห้าพันปียังไม่เหลือไป นับว่าเราเป็นผู้มีบุญมีวาสนาบารมีให้พากันตั้งอกตั้งใจลงไปว่า บัดนี้เราสมความมุ่งมา่ปรารถนามาแล้ว เราตั้งใจจะทำบุญสุนทาน เราก็ได้ทำ ต้องการฟังเทศน์ฟังธรรมฟังคำสั่งสอน เราก็ได้ยินได้ฟัง คือจะต้องฟังแล้วก็ทำตาม ถ้าฟังอย่างเดียวนี้ไม่ทำตาม <coughs> ก็ไม่สามารถที่จะได้บรรลุมรรคผล ในสมัยครั้งพุทธกาล มีพระภิกษุองค์หนึ่ง จดจำทำคำสอนพระพุทธเจ้า ทำแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ ได้หมดแต่ว่ากิเลสความโกรธความโลภความหลงก็เลิกไม่ได้ละไม่ได้ เพราะไม่ปฏิบัติ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสสอนว่า พระองค์นั้นว่าท่าน ใช้ชื่อว่าท่านโปธะ โปธะนี่คือว่าแปลว่าไม่ได้อะไร ได้แต่คำพูด ศีลธรรมกรรมฐานในใจไม่มีจิตใจเลื่อนลอยฟุ้งซ่าน เหมือนก็ไม่ได้อะไรเรียกว่าโปฏฐะไม่ได้อะไร ไม่มีประโยชน์อะไร หลังจากนั้นแล้วท่านก็รู้สึกสำนึกตัวตั้งใจปฏิบัติผลที่สุด ก็ได้ถึงซึ่งพระอรหัตตผลเป็นพระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนา นี่คือยกมาให้เราท่านทั้งหลายเข้าใจว่าถ้ามีแต่จดจำพระธรรมคำสั่งสอนเท่านั้นได้ แต่เรายังไม่ได้เอามาละกิเลสความโกรธในใจของเราให้หมดไปยังไม่ได้เอามาละความโลภความอยากได้ในใจของเราให้หมดไปสิ้นไป ก็ชื่อว่ายังไม่เข้าถึงธรรม คือยังไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรมคือผู้ละกิเลสในใจของตัวเอง ว่าถ้าเรามองเห็นว่ากิเลสความโกรธในใจเรายังมีอยู่เราก็เพียรละไปทีละน้อยละน้อย ถ้าหากว่าละในวันนี้ให้หมดสิ้นได้ก็รีบละลงไป เวลาลงจากถ้ำผาปล่องไปก็ไม่ต้องเก็บเอาความโกรธไปด้วยความโลภความหลงก็ทิ้งไว้นี่แหละ เอาแต่จิตใจ เลื่อมใสศรัทธา ในจิตในใจของเราไป แล้วจะมีความสุขมีความเย็น เพราะว่าคนเราถ้าใจเย็นสบายแล้วอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็สบาย เพราะกิเลสนั้นมันเป็นของร้อนเหมือนไฟ บาปนั้นเหมือนไฟกิเลสนั้นก็เหมือนของร้อน ไปอยู่ในใจของผู้ใดมันก็ร้อนในใจ ถ้าละกิเลสความโกรธความโลภความหลง เจริญเมตตาการุณให้แก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ให้เขาทั้งหลายตลอดจนถึงตัวเรา มีความเมตตากรุณาซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนกันในทางกาย ไม่เบียดเบียนกันในทางคำพูดไม่เบียดเบียนกันในทางความคิด เมื่อกายวาจาจิตนี่แหละ ทำแต่คุณงามความดี เจริญภาวนาปฏิบัติบูชาไม่ท้อถอยในดวงใจ ใจของเรานี่แหละก็จะมีความสุขมีความเย็นมีความสบาย นั่งที่ไหนไปที่ไหนก็สบายอกสบายใจเรียกว่าพุทโธ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมโมมีพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังโฆ มีพระอริยสงสาวกเป็นที่พึ่ง เมื่อเรามีคุณพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งคุณพระธรรมเป็นที่พึ่ง คุณพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายเป็นที่พึ่ง ภาวนาพุทโธ ธัมโมสังโฆอยู่ในจิตในใจ จิตใจของเราที่ร้อนละอุก็หายไปเย็นไปสบายไป การภาวนาในทางพุทธศาสนานี่แหละก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกๆคืนนั้น อย่าได้พากันประมาท ให้ได้ประกอบกระทำศาสนากิจ ในเรื่องฝึกหัดหัดจิตนี้ให้ได้ทุกคืนมากน้อยตามกำลังศรัทธา แล้วจึงค่อยหลับค่อยนอนให้จิตใจสบายเสียก่อนจึงค่อยนอน อันนี้เป็นบุญได้บุญได้ตัวบุญตัวกุศล ภายในนั่นเองเมื่อจิตเรารู้เข้าใจแล้ว ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาเรื่อยไป จนกว่าบารมีในใจของเราจะได้แก่กล้าสามารถเต็มที่ จึงจะได้ตัดละกิเลสความโกรธในตัวในใจของเราออกไปกิเลสความโลภในใจออกไปกิเลสความหลงในใจออกไป เมื่อกิเลสความโกรธโลภหลงออกจากจิตใจแล้วใจเราทุกคนอันเก่าและก็เหมือนกับว่าใจใหม่ ใจไม่โกรธให้ใครกายใจไม่โลภอยากได้วัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองของใคร ใจไม่หลงรูปหลงนามไม่หลงตัวหลงตนใจมีสติ เวลาทำอะไรใจก็มีสติทำอะไรก็ไม่ค่อยผิดพลาด เพราะว่าใจมีสติ ใจเมื่อมีสติใจนี้แล้วก็มีสมาธิในนั้น เมื่อใจมีสติใจมีสมาธิใจนั่นแหละมันก็มีปัญญา ใจที่มีปัญญาก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดญาณความรู้พิเศษ ละกิเลสในใจของเราให้เบาบางจนถึงขั้นหมดไปสิ้นไป แล้วเราก็ไม่ต้องมาเป็นทุกข์เป็นร้อนกับโลกนี้อีกต่อไป หรือว่าไม่ต้องมาเป็นขี้ข้าตัณหาของตัวเอง ตัณหาในใจของคนเรานั้นไม่มีเมืองพอพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี ตัณหาในใจมนุษย์คนเราไม่ปฏิบัติบูชาภาวนาเป็นจิตใจอันปล่อยปละละเลย มีแต่ดิ้นรนวุ่นวายธรรมดาใจตัณหาไม่มีที่พอได้อย่างนี้แล้วอยากได้อย่างอื่นต่อไป ได้อย่างอื่นแล้วก็ยังดิ้นรนวุ่นวายไปจนไม่มีที่สิ้นสุด ลองท้ายที่สุดชีวิต ร้อยปีก็หาเวลาภาวนาไม่ได้ แล้วก็ว่าไม่มีเวลาความจริงนั้นเวลามีอยู่ แต่เวลาปฏิบัติบูชาภาวนาในใจของเรานั้นมันไม่ตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจลงไปในเวลาปัจจุบันนี้ถือเวลาปัจจุบันนั่นนั้น เรายืนอยู่ก็ภาวนาในใจพุทโธพุทโธในใจได้ เราเดินไปไหนก็ภาวนาพุทโธในใจ นอนอยู่ยังไม่หลับก็ภาวนาพุทโธในใจ ภาวนาอยู่เรื่อยไปจนกระทั่งใจ สงบตั้งมั่น ใจเย็นใจสบายใจไม่ห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารอันใด แล้วว่าใจบำเพ็ญภาวนา ใจปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ท้อถอย เมื่อใจภาวนาดีแล้ว ศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติ ความหลุดพ้นในทางพุทธศาสนาก็ย่อมบังเกิดมีขึ้นในใจเราทุกคนนี่เอง ไม่ได้มาจากที่อื่น จึงจำเป็นต้องฝึกฝนอบรมกายวาจาจิตของเราทุกคนนี่แหละ ให้มีความเพียรความหมั่นความขยันขันแข็งไม่ต้องท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ แม้บางคราวบางสมัยก็จะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ก็เป็นธรรมดาของรูปขันธ์ คนเรามีตัวที่ใดตัวนี้ปั้นขึ้นมาโดยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เมื่อปั้นปรุงแต่งขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ย่อมมีความแก่ความชราชำรุดทรุดโทรมเป็นธรรมดาอย่างนี้ เมื่อความแก่ความชราบังคับอยู่แล้วความตายมันก็ใกล้เข้ามา คนเราอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่ว่าเราห่างไกลจากความตาย ใกล้เข้าไป เพราะความตายมันยังอยู่ข้างหน้า ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ก็ให้เตือนใจของเราว่าอย่าได้ประมาท จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาในจิตใจของเราให้ได้ เพราะในใจนี่แหละจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้ทั้งในโลกนี้ด้วย ทั้งโลกหน้าด้วยสมมติว่าเราตายไปไม่ได้อะไรไปก็ตามในโลกนี้ เราทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในดวงใจ ใจของเรานี่แหละ มันจะติดตามใจของเราไปทุกภพทุกชาติ จนกว่าอินทรีย์บารมีแก่กล้าสามารถอาถรรพ์ ตัดทอนกิเลสความโกรธออกไปกิเลสความโลภความอยากได้ออกไปกิเลสความหลงตัดได้ออกไป เมื่อใจไม่มีความโกรธใจไม่มีความโลภใจไม่มีความหลง เมื่อใจสงบระงับตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจจริงๆแล้ว ใจอันนี้แหละก็เรียกว่ามีความสุขมีความเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ในธรรมะปฏิบัติก็มองเห็นบุญเห็นกุศลของตนทีเดียว นอกจากเห็นบุญกุศลของตนแล้วของบุคคลผู้อื่นก็เห็นด้วย เพราะใจคนเรานั้น มันมีใจดวงเดียวไม่ว่าใครทางนั้น เป็นหญิงก็ใจดวงเดียวเป็นชายก็ใจดวงเดียว คือได้แก่ดวงจิตดวงใจผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเรานี่เอง เมื่อจิตใจดวงนี้อยู่ในใจในตัวอย่างนี้แหละก็ให้ภาวนาพุทโธในใจนั่นเอง รวมจิตรวมใจเข้าไปภายในอย่าให้ใจฟุ้งซ่านไปอยู่ตามเรื่องราวภายนอก อันภายนอกนั้นมันก็วนวนเวียนเวียนอยู่อย่างเก่าไม่มีอะไรเป็นของใหม่ในโลกนี้ คนจะอยู่ที่ไหนไปที่ไหนมันก็เกิดแก่เจ็บตายสุขทุกข์เป็นอยู่อย่างนี้ในโลกนี้ไม่มีที่จบที่สิ้น ผู้ใดมาบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาในทางพุทธศาสนา ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็จะมีความสุขกายสบายใจ จะมีแต่ความเจริญงอกงามในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาขลังเยวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนละโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีดิสนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายา สัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตา ทุกขโลคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยาสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจา โภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวาสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต